ใกล้ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงผู้แต่ง Angunpuangyai ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ
ถ้าพรุ่งนี้เธอยังไม่จ่ายค่าห้อง อย่าหาว่าฉันใจร้ายเลยนะ เจ้าของห้องเช่าร่างท้วม กล่าวจบก็เดินจากไป แอ๋วได้แต่กลุ้มใจ เธอจะหาเงินจากที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าห้อง ในเมื่อตอนนี้เธอเองก็ถูกบริษัทเลิกจ้าง ด้วยว่าพิษของเศรษฐกิจทำให้บริษัทตัดสินใจปลดพนักงานออกบางส่วน ช่วง2 สัปดาห์มานี้ แอ๋วพยายามสมัครงานในหลายบริษัท แต่เธอกลับไม่ถูกเรียกตัวให้เข้าสัมภาษณ์งาน วันนี้หลังจากที่แอ๋วกลับจากสมัครงานเช่นเคย แต่พอเธอเปิดประตูห้อง เธอกลับพบชายแปลกหน้ากำลังยืนเปิดตู้เย็น เพื่อหาของภายในนั้น แอ๋วยังโชคดีที่ข้างประตูห้องมีไม้กวาดวางอยู่ เธอค่อยๆหยิบไม้กวาด แล้วเดินย่องๆเข้าไปทางด้านหลังของชายแปลกหน้า เสียงร้องโอดครวญของชายแปลกหน้า เขาถามหญิงสาวที่หวดเข้ามาอย่างไม่ยั้งมือ คุณตีผมทำไม หยุดตีผมได้แล้ว แอ๋วถือไม้กวาดแนบตัว คุณเป็นใคร มาอยู่ในห้องของฉันได้ยังไง ผมเป็นเจ้าของห้องนี้ ผมต่างหากล่ะที่ควรจะถามคุณมากกว่า ชายหนุ่มลูบแขนของตนหลังจากที่ถูกไม้กวาดตี คุณโกหก ห้องนี้ของฉันต่างหาก ฉันไม่เชื่อที่คุณพูดหรอก ชายหนุ่มมองหน้าหญิงสาว แล้วพูดอย่างขุ่นเคือง ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ลองโทรไปถามเจ้าของห้องเช่าดูสิ เขาเป็นคนให้ผมย้ายเข้ามาในห้องนี้เอง ผมว่าทางที่ดีคุณไม่อยากมีปัญหากับผมแล้วก็ คุณออกไปจากห้องของผมก่อนที่ผมจะแจ้งความ แอ๋วไม่เชื่อชายแปลกหน้า เธอโทรศัพท์ถามเจ้าของห้องเช่า เขายืนยันว่าตนเองเป็นคนปล่อยห้องให้คนอื่นเช่าจริง เพราะแอ๋วไม่ยอมจ่ายค่าเช่าห้องที่ค้างไว้ตามกำหนด แอ๋วขอร้องเจ้าของห้องให้เธอเช่าต่อ แต่เขากลับปฏิเสธคำขอของเธออย่างไร้เยื่อใย แอ๋วร้องไห้ได้สักพัก เธอก็เป็นลมสลบไป ต่อหน้าต่อตาของชายหนุ่ม จนทำให้เขาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เขาไม่รู้ตัวเลยว่าต้องรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้านี้ยังไงดี2 ชั่วโมงต่อมา แอ๋วตื่นขึ้นมาเธอพบว่าตนนอนอยู่บนเตียง เธอสำรวจร่างกายตนเองแล้วถอนหายใจอย่างโล่งอก คุณรู้สึกยังไงบ้าง ผมต้มข้าวต้มให้คุณ คุณกินอะไรอุ่นๆสักหน่อยจะได้ดีขึ้น ชายหนุ่มยกข้าวต้มมาวางข้างเตียง ไอร้อนๆของข้าวต้มบ่งบอกว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ แอ๋วกล่าวขอบคุณชายหนุ่ม แล้วเธอค่อยๆตักข้าวต้มกินอย่างไม่รีบร้อน หลายวันมานี้เธอไม่ค่อยได้ทานอะไรเลย เพราะเงินเก็บที่เธอมีค่อยๆร่อยหรอไปจนหมด ชายหนุ่มเห็นเธอกินข้าวต้มได้ เขาก็ค่อยรู้สึกเบาใจ ตอนที่เขาอุ้มเธอมานอนที่เตียง ตัวของเธอเบามากจนเขาอดสงสัยไม่ได้ว่า วันวันหนึ่งเธอกินอะไรบ้างไหม คุณทานเสร็จแล้วก็วางไว้เถอะ เดี๋ยวผมเอาไปล้างเอง สีหน้าเศร้าสร้อยของเธอทำให้ชายหนุ่มรู้สึกผิด เสียงถอนหายใจของชายหนุ่ม เท่าที่ผมได้ยินคุณคุยกับเจ้าของห้องเช่า คุณไม่มีที่พักใหม่ใช่ไหม แอ๋วพยักหน้า เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้ชายหนุ่มฟังว่าเธอว่างงานอยู่ ระหว่างนี้เธอกำลังรอหางานใหม่ เธอไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องมาแล้วหลายเดือน และเจ้าของห้องก็บอกเธอ ถ้าหากยังไม่สามารถจ่ายเงินค่าเช่าห้องได้อีก เขาจำเป็นที่ต้องไล่เธอออกจากห้องเช่า ถ้าคุณไม่รังเกียจ อยู่ที่นี่ก่อนจนกว่าคุณจะหางานใหม่ได้ ชายหนุ่มเสนอ จริงเหรอคะ แต่ฉันอยู่กับคุณฟรีๆแบบนี้จะดีเหรอคะ แอ๋วถามชายหนุ่ม เขานั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะบอก งั้น คุณก็ช่วยดูแลห้องแทนผมแล้วกัน จริงสิ ผมยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย ผมชื่อพล แล้วคุณล่ะ ฉันชื่อแอ๋วค่ะ ฉันจะรบกวนคุณไม่นานหรอกนะคะ ฉันจะรีบหางานใหม่ให้ได้เร็วที่สุด 2 สัปดาห์ต่อมา พลนั่งทำงานอยู่ออฟฟิศจนดึก กว่าที่เขาจะกลับมาถึงห้องก็ค่ำแล้ว ขณะที่เขาเข้าห้อง เขาก็พบกับร่างที่นอนขดอยู่บนพื้นของหญิงสาว ทั้งที่เขาบอกให้เธอนอนบนเตียง แต่ทุกครั้งที่เขากลับมา เธอมักจะนอนอยู่บนพื้นเสมอ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน เธอไม่เคยทำให้เขาลำบากใจเลย เรื่องดูแลห้อง เธอทำได้ดีจนเขาอดชมไม่ได้ ที่สำคัญถ้าวันไหนเขากลับดึก เธอมักจะคอยทำอาหารไว้ให้เขาอุ่นทานตอนกลางคืน จนกระทั่งเพื่อนที่ทำงานทักว่าช่วงนี้เขาดูเจ้าเนื้อขึ้น กลับมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวฉันอุ่นอาหารให้นะคะ แอ๋วกำลังลุกขึ้นจากที่นอน แต่ถูกชายหนุ่มห้ามไว้ ไม่ต้องหรอก คุณนอนต่อเถอะ เดี๋ยวผมจัดการเอง หญิงสาวพยักหน้าแล้วนอนต่อ วันนี้เพราะความรีบร้อนทำให้พลตกบันได เขาค่อยๆเดินกระเพกขาเข้าห้องมา พอแอ๋วเห็นพลเดินแปลกๆ เธอเลยถามชายหนุ่ม คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ แอ๋วเดินเข้าไปประคองชายหนุ่ม ให้นั่งลงบนโซฟา ผมตกบันไดน่ะ ถ้าพรุ่งนี้อาการยังไม่ดีขึ้น ผมว่าผมจะไปหาหมอ พลนั่งจ้องมองข้อเท้าที่ระบมจนเป็นสีเขียว แอ๋วเดินไปเปิดตู้เย็น ภายในมีเจลประคบเย็นอยู่ เธอค่อยๆถอดถุงเท้าของพลออก แล้วเช็ดสิ่งสกปรกบนเท้าของชายหนุ่มอย่างเบามือ จากนั้นค่อยๆประคบเจลเย็นลงบนเท้าที่บวมของชายหนุ่ม พลมองการกระทำของหญิงสาวเงียบๆ เขารู้สึกว่าตนเองคันยิบๆที่หัวใจ เขาหายใจแรงจนแอ๋วถาม เจ็บหรือคะ อดทนหน่อยนะคะ พรุ่งนี้เท้าจะได้ไม่บวม เสียงปลอบโยนของแอ๋วยิ่งทำให้พลรู้สึกตื้นตันใจ เป็นเพราะเธอกำลังจดจ่ออยู่กับเท้าที่บวมเขียวของพล จนไม่รับรู้สายตาเร่าร้อนของอีกฝ่าย แอ๋วกดรับโทรศัพท์ เสียงที่ปลายสายพูดอย่างตะกุกตะกัก เย็นนี้คุณไม่ต้องทำอาหารนะ เดี๋ยวผมจะไปรับคุณเอง หลังจากที่พลวางสาย เขากำชับให้ทางร้านเตรียมอาหารเมื่อเขามาถึงร้าน แอลรู้สึกแปลกใจ ปกติพลมักชอบทานอาหารฝีมือเธอ แต่ครั้งนี้เขากลับชวนเธอไปทานอาหารนอกบ้าน แอลรีบขับไล่ความสงสัยออกจากหัวทันที ร้านที่พลพาแอลมานั่งรอทานอาหาร เป็นร้านสบายๆ มีดนตรีเปิดคลอบรรยากาศให้รู้สึกผ่อนคลาย เธออดแซวพลที่นั่งโซฟาข้างๆไม่ได้ คุณพามาร้านบรรยากาศดีอย่างนี้ มีความหมายพิเศษหรือเปล่าคะพล คำพูดของแอ๋วทำให้ใบหน้าของพลแดงขึ้นมาทันที ผมบอกคุณก็ได้ ผมยังไม่ทันที่พลจะพูดจบ หญิงสาวแต่งชุดเดรสเข้ารูปสีดำ เดินเข้ามากระชากแขนของพล นี่หมายความว่ายังไงคะพล ที่คุณไม่ยอมรับสาย และไม่ยอมติดต่อฉัน เพราะแบบนี้เหรอคะ หญิงสาวชุดดำยืนร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำ ผมบอกคุณชัดเจนแล้วนะ ว่าเรื่องระหว่างเราสองคน จบกันตั้งแต่คุณแต่งงานแล้ว พลคะ แต่ตอนนี้น้ำหย่าแล้วนะคะ เราสามารถกลับมาคบกันได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ น้ำเสียงอ้อนวอนของหญิงสาวทำให้คนที่อยู่ละแวกนั้นอดสงสารไม่ได้ กลับไปเถอะน้ำ เราสองคนไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว พลตอบอย่างหนักแน่น เป็นเพราะเธอใช่ไหม พลถึงได้เป็นอย่างนี้ น้ำพยายามเดินเข้าไปทำร้ายแอ๋ว แต่เธอกลับถูกพลขวางหน้าไว้ ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งนะคะพล ได้โปรดเถอะ น้ำสวมกอดพล แต่กลับถูกพลแกะกอดของเธอออก ผมมีแฟนใหม่แล้ว คุณเลิกหวังลมๆแล้งๆสักทีเถอะ น้ำ พลจูงมือแอ๋วออกไปจากร้านต่อหน้าต่อตาน้ำ น้ำโกรธจนแทบเก็บอารมณ์ไม่อยู่ เธอค่อยๆกวาดตามองคนภายในร้าน ที่ขณะนี้ก้มหน้าก้มตาทานอาหารบนโต๊ะของตัวเอง แอลถามชายหนุ่มที่เดินจูงมือเธอ ที่คุณพูดจริงเหรอคะ หรือแค่แสดงละครเท่านั้น ยังไงคุณไปคืนดีกับเธอก็ยังทันนะคะ เรื่องของผมกับน้ำจบกันไปตั้งนานแล้ว แต่เรื่องระหว่างเราสองคนเพิ่งเริ่มต้น คุณจะยอมเป็นแฟนผมหรือเปล่าแอล หญิงสาวพยักหน้า ขณะที่แอลกำลังเดินกลับห้อง เธอกลับถูกกระชากแขนอย่างแรง เลิกกับเขาซะ เขาเป็นของฉัน ถ้าไม่มีเธอ ป่านี้เขาคงคืนดีกับฉันแน่ แอลไม่สนใจคำพูดของน้ำ ท่าทีเฉยเมยของแอลกลับยิ่งทำให้น้ำโกรธจัด หน้าตาก็บ้านๆ แต่งตัวเฉยๆ ไม่รู้ว่าพลชอบเธอไปได้ยังไง สงสัยจริงๆ เธอทำยังไงเขาถึงติดใจเธอ คุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกคนอื่นแบบนี้นะคะ คงเป็นเพราะคุณเป็นแบบนี้ พลเขาดูออก เขาเลยขอเลิกกับคุณ คำพูดของแอลสะกิดบาดแผลเก่าของน้ำเข้าอย่างจัง น้ำเลิกกับสามี เพราะเขาทนพฤติกรรมก้าวร้าวของเธอไม่ไหว พูดดีๆฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม คงต้องโดนสักที น้ำง้างมือขึ้น แต่กลับถูกมือหนาคว้ามือไว้ พอได้แล้ว คุณกลับไปเถอะน้ำ อย่าให้ผมต้องรังเกียจคุณไปมากกว่านี้เลย พลกล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง พลคะ ที่ฉันทำเพราะฉันรักคุณนะคะ น้ำ คุณไม่เคยรักใครนอกจากตัวคุณเองหรอก ได้ ในเมื่อคุณพูดแบบนี้กับฉันก่อน ถ้าวันไหนคุณตะเกียกตะกายมาหาฉันแล้วก็ ฉันจะทำให้คุณอับอาย เหมือนฉันในวันนี้ น้ำกล่าวอย่างอาฆาตก่อนเดินจากไป ไม่ต้องกลัวนะแอ๋ว ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะอยู่เคียงข้างและปกป้องคุณเอง จบบริบูรณ์
ข้อคิดที่ได้จากนิยายเรื่องใกล้ บางครั้งความรักอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด เพียงแค่คุณใช้ใจลองค้นหา ฟังนิยายจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ